ครับก็ ขอเรียน ผู้ฟังนะครับพี่น้องเกษตรกร ทุกท่านนะครับว่าการเกิดโครงการในการนำนักธุรกิจ ผู้นำเข้าของประเทศจีนมาพบกับผู้ส่งออกและก็ผู้แทนเกษตรกร ผู้เลี้ยงของเราในวันนี้นั้นเกิดจาก เราพบว่าการค้าขายของประเทศไทยซึ่งมีตลาดหลักอยู่เดิมก็คือส่งออกประเทศสหรัฐอเมริกาอยู่40%นะครับแล้วก็นอกนั้นก็ไปญี่ปุ่นนะครับไปออสเตรเลียและก็กลุ่มประเทศอื่นๆนั้นโดยเฉพาะตัวเลขที่เราส่งออกไป สหรัฐนั้นภาวะการแข่งขัน ของประเทศไทยนั้นลดลงซึ่งก็ทำให้เกิดผลกระทบต่อประเทศเราก็คือด้านราคาซึ่งเราประสบปัญหามาตั้งแต่เมษาพฤษภาแล้วก็ราคาเพิ่งมากระเตื้อง เมื่อกรกฎาสิงหานะครับซึ่งฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ น่าจะเป็นโอกาสก็คือการหาตลาดใหม่โดยเฉพาะประเทศจีนนั้นเป็นตลาดกุ้งพรีเมียมแล้วก็กุ้งเราคุณภาพตรงกับความต้องการนะครับก็เลยได้ประสานไปทางกงสุลฝ่ายการเกษตรนะครับซึ่งเราก็มีอยู่ที่ประเทศจีน ของกระทรวงเกษตรอยู่ทั้ง ปักกิ่งนะครับนคร ที่เซี่ยงไฮ้แล้วก็ที่กวางโจว ซึ่งก็ได้รับการตอบรับด้วยดีจาก ทางฝ่ายจีนซึ่งวันนี้ก็ เป็นตัวแทนจากนักธุรกิจนะครับของ3องค์กรหลักของ ที่กวางโจวนะครับก็คือเป็นกลุ่มขององค์กรซึ่งจีนในการซื้อขายเนี่ยเขาจะทำเป็น กลุ่มองค์กรซึ่งที่มาวันนี้ก็ที่ยกตัวอย่างทั้ง16บริษัทที่มาในนามของ ที่มณฑลกวางตุ้งนะครับซึ่งก็มาในนามของสมาคมประมง ของที่มณฑลกวางตุ้งส่วนหนึ่งแล้วก็มาของ หอการค้านะครับหอการค้าของนคร กวางโจวนะครับส่วนหนึ่งอย่างนี้ก็ทั้ง16บริษัทก็ขอเรียนว่าถือว่าเป็นการทำธุรกิจที่ ไทยไม่ได้ลงทุนนะครับทั้งค่าเครื่องบิน นะครับค่าที่พักทั้งหลายเนี่ยก็ทาง ผู้ นักธุรกิจของจีนเนี่ยเป็นผู้ออกทั้งสิ้นเราเป็นตัวกลางที่จับให้มาพบกันถามว่าประสบผลสำเร็จหรือไม่วันนี้ก็ขอตอบว่าจากแบบประเมินเบื้องต้นที่คุยกันในห้องกันตลอด1วันนะพบว่ามีการ ตื่นตัวแล้วก็ได้ บางครั้งก็เกินความคาดหมายคือได้ตกลงซื้อขายกันในวันนี้เลยก็มีนะครับอีกส่วนหนึ่งก็นัดจะไปดูกันใน Packing House ที่เป็นที่รวบรวมก็ดีที่ฟาร์มก็ดีแล้วก็ไปดูที่บริษัทส่งออกซึ่งตลอด 4 วันที่เราได้จัดงานในครั้งนี้ก็ พบว่าเกิดการตื่นตัวและจะนำ การสร้างโอกาสไปสู่ความสำเร็จได้ เพิ่มขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ และกรมประมงเองก็ได้ พา นักวิชาการซึ่งเป็นกองตรวจสอบคุณภาพ สินค้าสัตว์น้ำส่งออกนะครับแล้วก็คำมั่นสัญญาจากบริษัทผู้ส่งออก10 กว่าบริษัทของเราเนี่ยมาพูดคุยนะครับมาสร้างความมั่นใจให้กับผู้รับซื้อซึ่งก็สร้างความพอใจและก็เกิดกระบวนการ เจรจาทางธุรกิจที่เป็นไปได้ด้วยดีครับ ครับที่สำคัญตอนนี้นโยบายกระทรวงเกษตรก็คือรวมกลุ่มพี่น้องเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ นะครับที่จะ รวมกันเพื่อที่จะพัฒนานะครับให้ลดต้นทุนนะครับแล้วก็ เพิ่มรายได้และก็สร้างโอกาสในการแข่งขันฉะนั้นนโยบายของกรมประมงซึ่งรับนโยบายโดยตรงจากกระทรวงเกษตรมาก็ พยายามที่จะใส่กิจกรรมลงไป ใน กลุ่มแปลงใหญ่ผู้เลี้ยงเช่นปีนี้ที่กองผมรับผิดชอบโดยตรง เพิ่มขึ้นมาที่จะใส่ไปในกลุ่มแปลงใหญ่ที่จะขับเคลื่อนว่าทำยังไงที่จะให้เกษตรกรลดต้นทุนด้านการผลิตโดยเฉพาะค่าไฟฟ้านะครับทำยังไงที่จะ เพิ่มกุ้งคุณภาพด้านสีที่คุยกันวันนี้ในที่ประชุมนะครับทำยังไงที่จะ ลดการสูญเสียในกรอบการผลิตอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นในกระบวนการส่งเสริมในโครงการแปลงใหญ่เนี่ยก็จะพยายามขับเคลื่อนในรูปแบบนี้นะครับให้ตรงกับความต้องการของผู้ซื้อนะครับโดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจจากจีนก็จะทำให้ราคาของเกษตรกรนี้ก็จะทำให้เกิดความสมดุลและก็อยู่ในภาวะตลาดได้ครับวันนี้ก็ได้คุยกันอย่างชัดเจนให้ความมั่นใจ กับ ผู้นำเข้าจีนนะครับว่าในฐานะกรมประมงเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับก็จะให้การสนับสนุนส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงแต่ก็อีกฐานะหนึ่งก็จะคอย ประสาน กำกับแนะนำให้รักษาคุณภาพนะครับของกระบวนการผลิตให้สู่มาตรฐานในระดับที่ตรงกับความต้องการอีกอย่างหนึ่งก็คือจะดูแลควบคู่กับเรื่องสิ่งแวดล้อมของประเทศของเราเพื่อให้การเพาะเลี้ยงกุ้งนั้นมีความยั่งยืนต่อไปครับ ครับเรียนท่าน กงสุลฝ่ายการเกษตร ประจำสถานกงสุลนครกวางโจว เรียนท่านประธานหอการค้า สัตว์น้ำนครกวางโจวประธาน สมาคมประมง ผายหวีนครกวางโจว และนายกสมาคมกระจาย สินค้าสัตว์น้ำแปรรูปสัตว์น้ำ ภาคตะวันตกมณฑลกวางตุ้งและคณะ
好的，尊敬的泰国农业部驻广州农业领事，来自广州市水产商会，粤西水产流通和加工业协会，番禺区渔业协会等相关部门的产业界代表。
ครับและฝ่ายไทยนะครับเรียนท่านผู้แทน สมาคมอาหารแช่เยือกแข็งไทยและผู้ประกอบการท่าน นายกสมาพันธ์ผู้เลี้ยงกุ้ง เกษตรกรไทย และผู้แทนจากภูมิภาค ผู้เพาะเลี้ยงกุ้งของประเทศไทยครับ
泰国的嘉宾呢，包括来自泰国的水产冷冻产业协会，还有泰国的水产养殖联合会，以及来自泰国南部地区的水产养殖业的代表。
ครับก่อนอื่นต้องขอเรียนทุกท่านนะครับทราบว่า ท่านอธิบดีกรมประมง มีความประสงค์นะครับจะเดินทางมาเปิดการประชุมเจรจา ธุรกิจเพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดส่งออกผลิตภัณฑ์กุ้ง ไปยังประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ด้วยตนเองนะครับแต่เนื่องจากติด ภารกิจ จำนวนมากนะครับจึงมอบให้ผม นายบัญชาสุขแก้วผู้อำนวยการกองวิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงชายฝั่งอีกฐานะหนึ่งในฐานะเป็นมิสเตอร์กุ้งของประเทศไทย นะครับมาเปิดการประชุมแทน ในวันนี้ ผมต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้สละเวลา และให้เกียรติกรมประมงและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นะครับมาร่วมประชุม เพื่อปรึกษาหารือและเจรจาธุรกิจ เพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดตามแนวทาง ที่กำหนดไว้เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรไทยในวันนี้ครับ
首先呢，我想说明一下，我们泰国农业部的水产司司长本人呢本来有意要参加今天的洽谈会，今天的进出口渠道促进会议，还有下午的对接会，但是因为公务繁忙，所以呢就委托由我本人班差先生作为泰国的海岸线地区水产产业加工研究和开发局的局长，同时呢，我也得到了一个成语，是泰国的水产虾先生叫虾友先生来为今天的会议作为主持人，同时呢也预祝本次会议的达到预期的成果，也非常感谢各界的嘉宾，不论是泰国和中国的企业界非常积极的参与我们今天的座谈会。
ครับก็เป็นที่ทราบ กันดีนะครับว่าการ เลี้ยงกุ้งและอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงกุ้งได้พัฒนาขึ้น เป็นอย่างมากและมีความสำคัญต่อผู้คนทุกภูมิภาคทั่วโลก กุ้งทะเลจัดเป็นสินค้า อาหารทะเลที่มีความสำคัญและมีบทบาทต่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจ ของทุกประเทศที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นการผลิตกุ้งทะเลให้เกิดความยั่งยืน นอกเหนือจากการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีการเลี้ยง เพื่อให้ได้วัตถุดิบที่มีคุณภาพดี การแปรรูปที่มีมาตรฐานและการทำธุรกิจภาคส่งออก ร่วมมือกันในระหว่างประเทศผู้ผลิต และประเทศผู้บริโภค ก็มีความสำคัญที่จะทำให้อุตสาหกรรมกุ้ง และการพัฒนาเศรษฐกิจ เกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องและเป็นประโยชน์กับทุกภาคส่วนครับ
众所周知，在养虾这个产业呢，涉及到全球很多方面的那个养虾的技术和相关的养虾发展的一些内容，对每个国家的经济发展都非常具有很大的重要性。特别我们泰国是在养虾方面呢，非常有这方面的专长。我们这里还有这养虾的整个环节，整个供应链呢，还涉及到整个养虾的整个流程、整个关键的环节、技术和最终的消费者。我们所养的虾可以是具备良好的经济的实力，还有它的良好的质量。在养虾过程当中呢，我们非常注重养虾的科技，还有在能够产出最好的原材料虾肉可以出口到各个国家，满足各个国家的消费者的需求，同时也能促进泰国的有关虾肉产品的工业和整个国家的经济的发展，对各界都是非常有好处的一个产业。
ครับสาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นประเทศผู้ผลิตกุ้งรายใหญ่ แต่ในขณะเดียวกันประชาชนชาวจีนก็มีความนิยม และต้องการบริโภคกุ้งในแต่ละปีเป็นจำนวนมาก ทำให้หลายปีที่ผ่านมา ผลผลิตกุ้ง ที่ผลิต ในสาธารณรัฐประชาชนจีนยังมีความต้องการต่อผู้บริโภคเพิ่มขึ้น จึงได้เริ่มพัฒนาช่องทางในการนำเข้ากุ้งคุณภาพ ที่ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคของคนจีนจากต่างประเทศ เข้ามาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการ ในการบริโภคประจำวันและในเทศกาลต่างๆที่ผ่านมานะครับธุรกิจไทยจีนได้ดำเนินการ มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันด้วยความสัมพันธ์ที่ดี ส่วนในด้านอาหารทะเลประเทศไทยซึ่งอยู่ในภูมิภาคที่เหมาะสม ต่อการผลิตอาหารทะเลจากการประมงและการเพาะเลี้ยง ผลผลิตและผลิตภัณฑ์อาหารทะเลจากประเทศไทย จึงเป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการจากผู้นำเข้าหลายประเทศ รวมถึงประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนด้วย แต่ยังไงก็ตามในด้านการนำเข้าอาหารทะเล โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่ผลิต จากกุ้งทะเลจากประเทศไทยไปยัง สาธารณรัฐประชาชนจีน ถึงแม้จะมีสัดส่วน เพิ่มมากขึ้น ในปัจจุบัน แต่ก็ถือว่ายัง น้อยอยู่ ประชาชนชาวจีนยังมีความต้องการและประสงค์ จะบริโภคผลิตภัณฑ์กุ้งต่างๆที่ผลิตและส่งออกจากประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น
中国呢是养虾和出产虾肉的大国，同时呢，中国人呢也非常喜爱于消费虾肉产品，所以呢，每年对虾肉的产品的需求量呢在逐年的增加。在过去的几年以来呢，中国的那个养的那个虾的供应量应该是出现一个供应不足的状态，所以呢，在我们致力于在继续开发所以中国呢也在致力开发各方面的进口渠道来满足消费者的需求。而泰国所生产的虾呢，我们也有一个非常好的质量，能够满足中方的消费者的需求。我们泰中之间以往有多次的合作，就通过虾肉的贸易合作来满足中国消费者的需求。而泰国在养虾方面具备很多的优势，无论是天气、气候条件和各种产销条件。我们泰国出产的虾肉呢，也得到中国消费者的欢迎。无论如何，在进口这方面呢，还是有一些，虽然有一个足够有一个快速的成长，但仍然还在进口这个比例上仍然非常少。所以中国呢，还对泰国的这个良好的虾肉还有很高的需求性。
ครับดังนั้นการประชุมในครั้งนี้ กรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กงสุลฝ่ายการเกษตรประจำสถานกงสุลใหญ่ณนครกวางโจว จึงมุ่งหวังจะเป็นการทำความเข้าใจถึงความสามารถ ในการผลิตกุ้ง และผลิตภัณฑ์กุ้งที่มีคุณภาพของไทย และความต้องการ ในด้านการบริโภคกุ้งของประชาชนชาวจีน
ซึ่งจะเริ่มต้นเจรจาธุรกิจ กันในช่วงบ่ายของวันนี้และตลอด 4 วันในการเยี่ยมชม ฟาร์ม และกระบวนการผลิต ของประเทศไทย กรมประมงหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผู้ประกอบการเจรจาทั้งสองประเทศ จะได้มีโอกาสพูดคุย แลกเปลี่ยนข้อมูล และสร้างช่องทางในการติดต่อ ช่องทางในการทำธุรกิจ ซึ่งกรมประมง หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เมื่อเริ่มต้นเจรจากันในวันนี้แล้ว จะได้มีข้อสรุปเบื้องต้น ในการที่กรมประมง และสำนักงานที่ปรึกษาด้านการเกษตรต่างประเทศ ในมณฑลต่างๆ จะได้ร่วมมือกันในการที่จะเชื่อมทาง ช่องทางธุรกิจ นี้ให้นำไปสู่การนำเข้าและการบริโภคกุ้งและผลิตภัณฑ์กุ้งจาก กุ้งทะเลของประเทศไทยที่มีคุณภาพ เป็นที่ต้องการของ ประชาชน ชาวจีน
因此呢，我们通过今天的这项会议，我们泰国农业部水产司以及泰国农业部驻广州农业领事馆非常的预期，在通过今天的合作、今天的会议，包括今天的座谈会，还有下午的对接活动，还有未来4天的参观活动当中呢，我们可以通过良好的互动，相互了解，让中方的企业呢了解我们泰方在养虾的整个环节、整个环境当中的一些强项，然后如何增进双方之间的贸易往来，还有各种销售的渠道的建立。我们希望透过我们今天的座谈会和下午的对接，我们可以在出口渠道方面呢得到一个良好的共识，然后共同建立起一个良好的合作模式。我们也希望透过这些良好的示范呢，能够继续拓展到我们虾肉产品出口到全中国的每一个地方，来让满足中国消费者的需求，特别是中国消费者对我们泰国优质的这种虾肉产品的需求。
ครับบัดนี้ ถึงเวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดการประชุมณ บัดนี้ก็ขอให้การประชุมเจรจาธุรกิจในครั้งนี้ประสบผลสำเร็จทุกประการขอบคุณครับ
好，那现在是一个非常好的时间了。那我宣布本次座谈会和对接会正式开始，也希望今天的整个会议活动呢取得预期的圆满成果。谢谢。